โอ้ โอ้ <laughs> เข้ามาแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ สวัสดียามเย็นนะครับ มาลุงบอก หนูมากินข้าวอีกแล้วให้มาดูนะครับ ข้าวก็ใกล้จะเกี่ยวได้แล้วนะครับประมาณยี่สิบวันก็เกี่ยวได้แล้ว หรืออาจจะไม่ถึง แล้วมาดูครับ หมายนี้น่าจะมีนะ โอ้โหเริ่มมั่งเลย เราก็วันนี้ก็มี กับ เหล็กนะครับ กี่หลังไม่รู้อาจจะใส่ไม่หมดหรอกแล้วก็มี เป็นบ่วงนะครับ บ่วงเหยียบแล้วก็ดีดนะครับ มาเดี๋ยวใส่กันเลยไปลุย ก็ดักเสร็จแล้วนะฮะ ดูครับ ดูบ่วง น่าจะมีตัวอยู่นะ นี่ครับ รอยทางมันก็เลื่อมอยู่อันนี้เป็น กับ เหล็กนะครับ กับเหยื่อสูตร สูตรเด็ด นี่ดูรู นี่รูออก อันนั้นก็เหยื่อสูตรเด็ด อันนี้ดักคู่แล้วครับ ไม่รู้จะมีตัวเปล่า อ๋ออันนี้ยาง ยางขาดไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะมีตัวอยู่มั้ง เดี๋ยวรอดูเช้าเลยครับไปฟ้าร้องด้วย สวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยวมา ดูบ่วงหนูกันดีกว่าครับที่ดักไว้ ไปครับ อันนี้รอยดึงเชือกไปครับ เราดึงเชือกเข้ารูเลย แต่ไม่ลั่น สงสัยผมจะเกี่ยวไว้ลึกจัดครับ ไม่ลั่น อันนี้ก็ยังไม่ทำงานนะครับ ส่วนนี้ <laughs> อ้าวเรียบร้อย โดนครับนี่ เรียบร้อยเลยตัวนี้ ตาย โอเคได้หนึ่งแล้วครับไปดูกันต่อครับ อันนี้ไม่ทำงาน อันนี้ก็ไม่ทำงานเอ๊ะ อ๋อนี่โดนครับโดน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 อันนี้โดน อันนี้โดนอันนี้โดนนี่ ส่วนรูนี้ไม่ทำงานครับ ได้มาเป็นได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ทำงาน อันนี้ก็ไม่อันนู้นก็ไม่ อันนี้ก็ไม่ครับ สงสัยจะได้แค่สองตัว หมดแล้วครับ ได้แค่สองตัวครับ ไปครับ เก็บกลับบ้าน นี่ครับผลงาน สองตัว กับเหล็กไม่ได้สักตัวนะครับ ได้แต่บ่วง สองตัวก็ถือว่าโอเคครับ กลับก็ประมาณสิบ กว่าหลัง ได้กินได้กิน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย